การที่เขาเงียบหายไปจากคุณเนี่ยคือการที่เขาหมดใจจากคุณจริงๆใช่หรือไม่ใครที่อยู่ในสถานการณ์ที่ใครคนนั้นเขาเงียบหายไปนะลองมาเช็คซิว่าเขาหมดใจจากเราจริงๆหรือไม่ เป็นการทำนายแบบรวมๆนะคะไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคนเลือกรับแต่สิ่งดีๆนะคะอะไรไม่ดีไม่ต้องรับนะดูดวงกันเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นกำลังใจนะคะโอเคค่ะใต้สำรับเป็น4ถ้วยนะ คนคนนี้นะคะจากที่เห็นในหน้าไพ่อะรู้สึกว่าช่วงนี้เขาน่าจะมีปัญหาส่วนตัวนะ คือบางคนนี่คือมีปัญหาเรื่องการเงินบางคนมีปัญหาเรื่องการงานนะคะแล้วก็ เขาออกแนวแบบเป็นคนที่มีอะไรแล้วไม่ชอบพูดชอบที่จะเก็บไว้ข้างในนะคะบางเรื่องเขาก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องพูดเพราะว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะออกแนวแบบอีโก้มั่นใจในตัวเองถ้าเกิดเขาจะต้องมายอมรับว่าเขามีปัญหาเรื่องงานเรื่องเงินจริงๆมันดูเป็นเรื่องที่จะทำให้เขารู้สึกว่าเขาเสียหน้าหรือว่าเสียฟอร์มหรือว่ามันเป็นการทำลายภาพลักษณ์ที่ดูดีของเขาก็ว่าได้ และทีเนี้ยจากการที่คนคนนี้เขามีปัญหาส่วนตัวรุมเร้านะคะคือบางคนมันเป็นเรื่องเงินเรื่องงานแต่จริงๆบางคนก็มีปัญหาสุขภาพก็ได้นะคะหลายเรื่องรวมกันแล้วแล้วประกอบกับเป็นคนที่ไม่ชอบพูดไม่ชอบเล่ามัวแต่ห่วงภาพลักษณ์แล้วก็มัวแต่ห่วงว่าคนอื่นจะมองตัวเองดูไม่ดีนะคะเขาก็เลยออกแนวแบบว่าเบื่อหน่ายเรื่องความรักไปเลย นะคะก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยอยากที่จะมาโฟกัสเรื่องความรักสักเท่าไหร่ อันนี้คือประเด็นแรกที่คนคนนี้เขาหายไปแต่อีกประเด็นหนึ่งก็อย่างที่บอกแหละด้วยความที่เขามีปัญหาส่วนตัวด้วยนะคะและหนึ่งในปัญหานั้นก็คือเขาก็อาจจะรู้สึกว่าคุณก็ยังไม่ใช่ยังไม่ตอบโจทย์สำหรับเขาสักเท่าไหร่ นะคะก็จะประมาณนี้นะคะเพราะไพ่สี่ถ้วยมันเป็นลักษณะว่าช่วงนี้ปัญหาฉันเยอะแล้วฉันยังไม่ต้องการความรักยังไม่ต้องการให้ใครเข้ามาในพื้นที่ของฉันมากฉันยังอยากอยู่คนเดียวแล้วก็ไปคิดเรื่องแก้ปัญหาชีวิตของฉันอะไรประมาณนี้กับอีกส่วนหนึ่งเขารู้สึกว่าคุณอาจจะ ลุกล้ำเข้าไปในพื้นที่ส่วนตัวเขามากเกินไปนะคะซึ่งเขาก็มีเรื่องเครียดอยู่มากมายแล้วแล้วคุณยังพยายามที่จะแบบเข้าไปในพื้นที่ของเขาเหมือนเขาให้คุณเข้ามาได้แค่ไหนแต่คุณพยายามที่จะแบบ เป็นห่วงเป็นใยเขาหรือเข้าใกล้ความสัมพันธ์มากเกินไปมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเหมือนคุณยังไม่ใช่ยังไม่ใช่คนที่เขาอยากที่ให้อยากจะมีอยากจะได้อยากจะให้เป็นแฟนอะไรประมาณนั้นมันก็เลยเกิดสภาวะนิ่งเงียบไปอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้ว เขาจะหายไปจริงๆหรือว่ามันจะมีโอกาสที่เขาจะย้อนกลับมาลองมาดูซิ จะมีการติดต่อมาไหมหรือว่าหายก็หายไปเลยแบบ 100% อย่างนั้นหรือเปล่า ใต้สำรับเป็น8ไม้ สถานการณ์ตอนนี้นะคะ จากสิ่งที่เห็นในหน้าไพ่อะ คนคนนี้เขายังไม่ได้บอกว่าเขาจะหายจากคุณไป 100% นะ เพียงแต่ว่าในช่วงนี้มันมีอุปสรรคปัญหามากมายในชีวิตของเขา มันเลยทำให้เขารู้สึกเบื่อหน่ายความรักนะคะ ไม่อยากมีแฟน เพราะเขารู้สึกว่ามันมีเรื่องที่เขาต้องไปโฟกัส ไปรับผิดชอบ ไปจัดการ นะ ถ้าเกิดว่าเขาเอาความรักเข้ามาในตอนนี้ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์มันประคับประคองกันไปต่อยาก เอาแค่ปัญหาที่เขาต้องจัดการตรงนี้ให้ดีก่อน เรื่องความรักเอาไว้ก่อน และในขณะเดียวกัน ถ้าเกิดว่าเขามีแฟนในช่วงที่เขายังไม่พร้อมเนี่ย บางทีอ่ะมันก็จะเกิดอาการแบบว่า สมมติเขาไปโฟกัสเรื่องงานมากหรือปัญหาของเขาเยอะๆ จนทำให้เขาอาจจะละเลยไม่ได้มาใส่ใจ พอมีแฟนปุ๊บหรือมีคนคุยปั๊บ แฟนหรือคนคุยคนนี้ก็จะพยายามที่จะแบบ เรียกร้องอยากให้เขาสนใจ อยากให้เขาใส่ใจ ทั้งที่เขาก็แย่อยู่แล้วอะ แล้วทั้งที่เขาก็ไม่มีเวลาอยู่แล้วอะนะ มันก็จะเกิดสภาวะที่ว่าพอเขาละเลย พอเขาไม่ใส่ใจ ทางฝ่ายคุณก็อาจจะงอน น้อยอกน้อยใจกับความนิ่งเงียบ กับความคุยน้อย ถามคำตอบคำของเขานะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเขารู้สึกว่าโอเค ถ้าในช่วงนี้ที่เขาไม่พร้อม เขาก็ไม่ควรที่จะเอาใครเข้ามาในความสัมพันธ์ เขาจึงเลือกที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์ตรงนี้เงียบหายไปเพื่อไปจัดการปัญหาชีวิตเขาก่อน แต่ถ้าถามว่าลึกๆแล้วเขาต้องการให้มันตัดขาดกันไปเลยไหม เขายังไม่ได้ตัดขาดนะ มันอยู่ในช่วงที่แบบว่าเหมือนคนที่อยู่ในช่วงสภาวะสับสนน่ะ ไม่รู้จะทำอย่างไร ไม่รู้จะแก้ปัญหานี้อย่างไร ก็เลยหนีปัญหา ไปเลย ก็คือเดินหายไปจากความรักความสัมพันธ์ แต่ไปโฟกัสในเรื่องที่จำเป็นมากกว่า เพราะเขารู้ดีว่าท้ายที่สุดแล้วอ่ะ เขาก็ไม่มีเวลาที่จะใส่ใจคุณ แล้วคุณก็จะต้องน้อยอกน้อยใจ มีงอนๆอะไรกันอยู่ดี ดังนั้นเชื่อว่ามันเป็นแค่การห่างไปชั่วขณะหนึ่งในช่วงที่มีปัญหานะคะ เดี๋ยวมาสรุปให้เลยละกัน ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ เขาจะมีการติดต่อกลับมาใช่หรือไม่ นะคะ ส่งไม้เท้านะคะ The Tower The Moon 1 ดาบ โอ้ แล้วก็ใบต่อมานะคะ 4 ดาบ แล้วก็ใต้สำรับเป็นไพ่เด็กถือดาบ โอเคค่ะ ถามว่าเขาจะติดต่อกลับมาใช่หรือไม่ ใช่ค่ะ เขาจะมีการติดต่อกลับมานะคะ ช่วงนี้เขาก็มีการมาสอดส่องดูคุณนะ มีการมาสอดส่อง มันจะออกแนวแบบว่า จะทักหรือไม่ทัก จะเงียบไปเลย หรือว่าจะทักมาหน่อย คือเขามีความสองจิตสองใจอะ มีความลังเลอะ อารมณ์เหมือนอยากจะเข้ามาทักนะ แต่กลัวว่าทักแล้วอ่ะเดี๋ยวมันเหมือนเอาปัญหาเข้ามาในชีวิตอ่ะ ก็เลยเลือกที่จะอยู่นิ่งๆดีกว่า แต่ในอนาคตเมื่อวันที่เขาจัดการปัญหาชีวิตเขาได้แล้ว เขาจะมีการติดต่อกลับมา เพราะทุกวันนี้เขาก็มีมาส่องคุณบ้าง นะคะ เพียงแต่ว่าเนี่ยเห็นไหมส่องจิตส่องใจนะ อารมณ์แบบคิดถึงนะ อยากจะทักอยากจะติดต่อไปพูดคุย แต่เขากลัวว่าติดต่อไปแล้วมันจะเหมือนมันจะทำให้ชีวิตเขามีปัญหานั่นเอง เขาก็เลยเลือกที่จะอยู่นิ่งๆ ในวันหนึ่งที่เขาจัดการปัญหาได้แล้ว ซึ่งถามว่าวันนั้นอีกนานแค่ไหน วันนั้นก็คือวันที่ คุณไม่ได้รอเขาแล้ว คุณอยู่ได้แล้วนะคะ และมันเหมือนกับว่าเขาจะติดต่อกลับมาในวันที่คุณไม่ได้คาดคิดว่าเขาจะกลับมา กลับมาแบบกระทันหัน กลับมาแบบงงๆอ่ะ นะ เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้คุณรอเขาแนะนำว่าให้ ย้ายโฟกัสไปทำอย่างอื่นนะคะ แบบอารมณ์แบบรอไปแล้วก็ลืมไปเลย วันนั้นแหละที่คนคนนี้เขาจะมีการติดต่อกลับมานะคะ สรุป3ใบ แล้วถ้าการติดต่อกลับมาเนี่ยจะได้กลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กันหรือไม่ ขอ3ใบนะ 3ดาบ เด็กถือถ้วย โอเคค่ะ ถามว่ามันจะได้กลับมาพัฒนาไหม ยังค่ะ ยังนะคะ อาจจะแค่เวลาที่เขามีปัญหาเขาต้องการคนคุย เขามีเรื่องไม่สบายใจ เขามีเรื่องเสียใจ เขาต้องการคนปลอบใจ ต้องการคนคุยแก้เหงา ต้องการคนปลอบใจนะคะ เขาถึงจะทักมา หรือบางคนเขามีปัญหาส่วนตัวแบบปัญหาการเงิน เขาต้องการความช่วยเหลือ เขาก็เลยทักคุณมาการทักทายก็จะประมาณนั้นนะ keyword ก็คือ 1 มีเรื่องทุกข์ใจไม่สบายใจ ต้องการคนปลอบใจ ต้องการกำลังใจ กับ 2 มีปัญหานะคะ มีปัญหาอาจจะติดขัดเรื่องการเงินก็ได้นะ ก็เลยแบบอยากหาคนช่วยเหลืออะไรประมาณนั้น แต่ไม่ใช่การติดต่อกลับมาเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว แล้วเขาคิดจะพัฒนากับเราไหมอะคิดบ้างไหม คิดไหม คิดนะคะแต่มันเหมือนกับว่าตอนนี้มันมีเรื่องที่จำเป็นน่ะที่ต้องจัดการก่อน คือถ้าเกิดว่าการเงินการงานหรือชีวิตของเขายังไม่มั่นคง ยังไม่เป็นปึกแผ่น เขาจะยังไม่คิดจะพัฒนา เพราะอะไรเห็นไหมคะว่าราชินีดาบกับราชาดาบนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือคุณจะเป็นผู้ชาย เขามองว่าราชินีดาบอะกับราชาดาบเป็นเนื้อคู่กันเนาะ เป็นคนที่ต้องคู่ควรกัน ถ้าวันนี้ชีวิตของเขาเขายังยืนด้วยลำแข้งไม่ได้ หรือชีวิตเขาเขายังจัดการปัญหาส่วนตัวไม่ได้ เขาจะยังไม่ชัดเจน แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ชีวิตของเขามั่นคงเป็นปึกแผ่น หรือเขาทำตัวเองให้ขึ้นมาทัดเทียมเทียบเคียงเสมอคุณได้ เขาถึงที่จะคิดชัดเจน เพราะว่าคนคนนี้เขาก็มีความอีโก้นะคะ จะ แบบเหมือนจะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์กับใครเขาก็อยากให้แบบมันดูเหมาะสมกันมันดูดีกันเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามวันไหนที่ชีวิตของเขามั่นคงนะคะเป็นปึกแผ่นเขามีโอกาสที่จะชัดเจนเพราะว่าคุณกับเขามีพลังงานของความเป็นคู่กันมีความเคมีคล้ายกันอะไรประมาณนั้นอย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนายนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Natcha Magic Channel ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ